สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ ก็อยู่กับรี่นะคะ ในเกม The Sims FreePlay เหมือนเดิมค่ะ วันนี้รี่มาช้านิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่แบบว่าวุ่นวายทั้งวันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับ Quest A Christmas Carole Quest พิเศษวันคริสต์มาสชุดที่ 4 จ้าไปข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าให้เรานะคะ หาเสื้อผ้านะคะสำหรับแบบวันหยุดพักผ่อนอะไรอย่างนี้ ก็ต้องมากดที่ตู้เสื้อผ้านะคะ หรือชั้นเก็บเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ค่ะ โอ๊ยเหนื่อยทั้งวันเลยอ่ะ แต่ยังไงก็ต้องมาหาเสื้อผ้าดีๆใส่ในวันหยุดนะคะ โอเค ผ่านไปข้อแรกนะคะ ข้อที่2เนี่ยให้เราไปคุยกับคุณ Snowman อีกครั้งนะคะ ไป เราก็ลงมาหาคุณ Snowman ที่อยู่หน้าบ้านเลยนะคะ ก็กดที่คุณ Snowman แล้วก็ให้เลือก Talk นะคะ ปึ๊บ โอเคครับ ข้อต่อไปเขาบอกว่าให้เราไปคุยกับเปปเปอร์ในสวนสาธารณะ โอเค เราต้องไปสวนสาธารณะก่อนนะคะ พอเรามาที่สวนสาธารณะแล้วนะคะ เราต้องเรียกซิมของเรามาด้วยนะคะ มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อุ๊ยตายตาย ใครนั่นน่ะสวยจังเลย เจ๊ก็ลองเข้าไปคุยกับเขาสิคะ โอเคได้จ้า ก็กดไปที่นี่นะคะ คุณผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ talk ค่ะ เขาชื่อเปปเปอร์นะ สวัสดีค่ะ เปปเปอร์ใช่ไหมคะ แต่งตัวน่ารักจังเลยเนาะ เรียบร้อยค่ะ ข้อต่อไปเขาบอกว่าให้เรานะคะ กดที่เปปเปอร์เหมือนเดิมค่ะ First แล้วก็ให้เลือกนี่เลยค่ะ คำสั่งที่เขามีมาให้นะคะ โอเค ข้อนี้เขาบอกว่าเหมือนแบบเราต้องบำบัดต้องให้ความอบอุ่นกับเปปเปอร์หรอ ไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะ เราก็กดไปที่เปปเปอร์ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เลือกคำสั่งไปเลยค่ะ โอเค ข้อนี้กลับไปที่บ้านนะคะ โอเค พอกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เรียกซิมของเรามาด้วยค่ะ ไม่ยอมกลับบ้านเลย มาแล้วค่ะ แค่เดินมาช้านิดเดียวเองบ่นอยู่ได้ เจ๊มาที่คอมพิวเตอร์เลยค่ะ แล้วเจ๊เปิดเครื่องเลยค่ะ โอเค กดที่คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ค่ะ เดี๋ยวท่านนั่นนางเชอรี่ ใช้งานฉันหนักเกินไปแล้วนะ โอเค ไหนครับ ข้อนี้เราก็ต้องกดที่คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้นะคะ นี่ เหมือนว่าเราจะต้องกดไปได้หลายรอบ เดี๋ยวนะ กี่รอบนะ เดี๋ยวเรากดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขึ้น 5 แล้ว น่าจะต้อง 9 มั้ง โอเค 10 แล้วนะคะ ตอนนี้ของรี่ครบ 9 แล้วมันเป็น 10 เนาะ มันก็เลยผ่านนะคะ คอยแคป เราต้องไปกดที่โทรศัพท์นะคะ นี่ค่ะ มากดที่โทรศัพท์เลยค่ะ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้นะคะ ชิป หรือ ใครเนี่ย อ้าว เสร็จแล้ว เรียบร้อยนะคะ ข้อนี้นะคะ เราได้ของรางวัลมาก็คือโต๊ะตัวตามรูปเลยค่ะ ไป โอเค ผ่านไป ส่วนข้อชุดที่ 5 นะคะ เดี๋ยวเรารอคลิปพรุ่งนี้ละกัน เดี๋ยวรีบมาลงให้ดูพรุ่งนี้นะคะ ปิ้งปอง นี่ค่ะ ของรางวัลที่เราได้มากับการทำเควสชุดที่ 4 โต๊ะตัวยาวก็โอเคนะ สวยดี โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับเควสชุดที่ 4 ของ A Christmas Carole เป็นเควสพิเศษวันคริสต์มาส 2020 นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะดูเข้าใจแล้วก็ทำตามกันได้นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ลี่ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวรี่ขอตัวไปก่อนนะคะ ชุดที่ 5 เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้จ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย